นี่ค่ะคือการป้อนไข่ของน้องบิ๊กนะคะ
เออ
ป้อนป้อน
เอาฝาปิดโอ่งอันนะ
โอ้โห
มันฝนตกแล้วมันน้ำมันใช้ค่าฮะ มันตกมันดังหึ่งหึ่ง ฝามันเปิดออกไปไหนไปว่างไว้ที่ไหน
ป้อนข้าวเด็กอะบิ๊ก
เอ๊ะ